สวัสดีครับ ผมช่องไอปาดหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวแตรสามช่านะครับ แบบสิบสองเสียงเนาะ ก็อันนี้ผมเป็นแตรเดิมเนาะติดรถเนาะ อันนี้เป็นตัวเขาเรียกตัวควบคุมสัญญาณแตรก็ลอง เดี๋ยวลองแกะให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ แกะออกมาแล้วเนาะ เอ่อ นี่นะครับ เป็นกล่องควบคุมนะครับ แตรสามช่านะ น่าจะเป็นของต่างประเทศนะครับ วันนี้เนาะ ซึ่งราคาแค่ร้อยสามสิบเอ็ดบาท ผมขึ้นฝั่งฝาให้ดูเนาะ ร้อยสามสิบเอ็ดบาทเองไม่แพง อันนี้ก็ปรับได้สิบสองเสียงนะครับ จริงๆเขาจะมี เอ่อ แบบสามโหมดอะเท่าไหร่สามกล่อง กล่องก็จะเสียงก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลง อันนี้คือสูงสุดสิบสองเสียง ใส่ได้ทั้งสิบสองและยี่สิบสี่นะครับ นี่เนาะ ก็คือเป็นน่าจะเป็นของต่างประเทศ อ่า นี่คือแผงวงจรนะครับ คร่าวๆเนาะ ก็ถ้าผม เอ่อ ดูคร่าวๆก็เป็นแดง แดงคือบวกนะครับ แล้วก็ เอ่อ เหลืองคือลบ นี่เนาะ ก็จะมีมาสี่สาย ก็ อันนี้คือเหมาะสำหรับแตรลมเนาะ จะได้เพราะๆนะ เป็นแตรสัญญาณเสียงนะ ก็เดี๋ยวผม เอ่อ จะให้ฟังเสียงว่ามีเสียงแบบไหนบ้างใน ในท้ายคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองต่อเนาะ ต่อแบบดิบๆเลย แล้วก็ให้ test test ให้ฟังกันนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังเสียงนะครับ แต่นะผมติดแล้วนะครับ ก็ ผมเอากล่องไว้ใต้นี้เนาะ นี่เอามาแอบแบบนี้นะครับ ผมแต่ผมใช้ไม่ได้ใช้ต่อกับอันนี้เนาะ ผมใช้เป็นสวิตช์ปุ่มกด โอเค ลอง test ดูเบอร์ก่อน อ่า อันนี้เบอร์ เบอร์หนึ่งนะครับ นี่เนาะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะ ครับก็ดีเนาะครบแล้ว ผมใช้เป็นแบบปุ่มกดเนาะก็ รีวิวให้ฟังคร่าวๆเนาะ หากมันไม่แพงนะจริงกล่องไม่กี่บาทเองก็หากใครสนใจสั่งซื้อเดี๋ยวผมแปะลิงก์ที่อยู่ไว้ให้นะครับร้อยกว่าบาทเอง เอาไว้ติดเท่ๆเนาะโอเคนะครับและไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ